สวัสดีช่างแบงค์
ครับ
วันก่อนเราได้ทำงานกันไปในระดับหนึ่งทำยังไงถึงจะพ่นให้เงา แต่ว่าเฮียบอกว่าปัญหาอันหนึ่งที่อยากจะให้พี่ช่วยแนะนำคือพ่นยังไงให้เหมือนผิวโรงงานที่มีเตรียมแผ่นกระจกมาเรามาทำ test กัน เดี๋ยวเราไปดูรถใหม่ที่เป็นสีโรงงานดู เรามาดูผิวโรงงานก่อน คือความรู้สึกของช่างคือ ผิวของเขาเนี่ยมันส้มแต่มันเนียนๆ
ครับ ครับ
นะฮะตึงๆเนียนๆแล้วของเราเป็นไงส้มยังไง
ของผมมันจะเป็นส้มแบบส้มหยาบๆครับหยาบกว่า
หยาบกว่า โอเคโรงงานมันพ่นด้วยเครื่องพ่นเป็นอัตโนมัติเป็น robot ผิวมันก็จะออกมาสวยเนียนสม่ำเสมอ สิ่งที่เราทำก็คือ เราจะซ่อมตรงนี้ชิ้นงานข้างหน้าซ่อมไงให้มันผิวมันกลืนกัน เรามาดูความหมายของผิวโรงงานก่อนโอเคช่างมาดูตรงนี้เราต้องทำให้ฝอยสเปรย์ออกมาเล็กๆละเอียดตอนนี้เรามีหัวปืน 1.4 ถ้าเราเปิดเต็มที่อ่ะมันไม่มีทางละเอียดคือหัว 1.4 อ่ะสีมันจะออกเยอะถ้ามันจะออกเยอะมันจะฉ่ำ พอฉ่ำปุ๊บ ผิวส้มมันจะเป็นผิวส้มใหญ่ๆเปิดปริมาณสีอ่ะให้น้อยหน่อยเปิดลมเยอะหน่อย
ครับ
ให้มันฟุ้งมากๆแล้วก็จะได้ผิวแห้งๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะหาวิธีทำให้ช่างเข้าใจเทคนิคการปรับปืนพ่นสีเพื่อให้พ่นได้เหมือนกับผิวสีรถที่ออกจากโรงงาน วันนี้เราเลยเอาแผ่นกระจกมาเพื่อทำเทสให้ผิวเหมือนผิวโรงงาน ที่เราติดกระดาษกาวสีแถบเนี่ยเพื่อเราจะได้ทำการทดสอบพ่นเที่ยวที่1เสร็จเราก็เอาดึงออกพ่นแค่2เที่ยวแหละแล้วก็ดูความแตกต่างนี่เอาเสื้อมาให้ช่างแบงค์ครับอันนี้คือลม 2.2 บาร์แล้วก็อันนี้รอบครึ่งเราดูระยะห่างนิดนึงเราพ่นเที่ยวที่1ไปก่อนเดี๋ยวเราจะแกะออกมา2แถบเป็นเที่ยวที่2อันนี้เอาช่างลองดูอย่างที่เบอร์ที่เคยทำ อันนี้เราจะพ่นรอบ2เนาะ การปรับของเราคือรอบครึ่ง เปิดกว้างสุดแล้วก็ลม 2.2 ผมลงเลยนะ เดี๋ยวของช่างแบงค์ทำเหมือนเดิม ผิวส้มแบบนี้เป็นไงดีไหม
มันเป็นผิวส้มใหญ่มันไม่เนียนนะครับ
ใหญ่ไป ไม่เนียน ชอบแบบไหน
ชอบอย่างนี้ครับ
โอเค
เพราะที่ผมพ่นมาจะเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นผิว
ผิวส้มส้มใหญ่หน่อย
ส้ม ส้มใหญ่แล้วมันไม่ค่อยเนียน
โอเคเราอยากได้ส้มเล็กๆอันนี้เรารู้ยังว่าตอนกี้พี่ทำอะไร
ครับ
ปล่อยปริมาณ
ปล่อยปริมาณสี
แลกเกอร์น้อยลงเปิดลมแรงขึ้นจาก2บาร์เป็น
ไปครับ
2.2 บาร์คราวนี้ถ้าเราอยากจะให้มันเนียนหรือมันตึงมากกว่านี้ อยู่ที่เราพ่นใกล้ไกล
อ๋อมัน
แล้วความเร็วเดี๋ยวเราจะลองแผ่นที่3กับแผ่นที่4 จำไว้ว่าผิวเคลียร์มันออกมาเป็นอย่างเงี้ยผิวมันจะเป็นแบบผิวส้มหน่อย แต่ส้มเล็กๆเนียนๆ อันเนี้ยการทิ้งช่วงก็เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงงานซ่อมแผลกำลังจะพ่นชิ้นงานนี้ให้มันเหมือนกับตัวรถซึ่งเราไม่ได้พ่นทั้งคันดังนั้นการทิ้งช่วงระหว่างเที่ยวให้มันเหมาะสมดูว่าผิวพอเริ่มแมทช์แล้วเนี่ยก็ต่อได้ ได้ผิวอย่างต้องการไหม เป็นผิวส้มเล็กที่เราอยากได้
อยากได้ครับ
แต่เมื่อผมว่ามันก็โอเคนะ
<chuckles> แต่ถ้าได้อย่างเงี้ยก็โอเคอะครับครับโอเคแล้ว
ก็โอเคแล้วนะ สรุปว่าตอนนี้เราใช้ปรับปริมาณแลกเกอร์ตอนนี้เหลือแค่รอบครึ่งปริมาณลม
ครับ
เป็น 2.2 บาร์ให้สีออกน้อยลงให้ลมแรงขึ้นเพื่อให้เม็ดละเอียด
ครับ
ได้ผิวอย่างต้องการ
ครับ
ตอนนี้มาแผ่นที่ 4 คราวนี้ลองพ่นแบบเร็วขึ้นคราวนี้เนี่ยต้องการจะดูว่าถ้าเร็วขึ้นแล้วเป็นไงทุกอย่างเท่าเดิมสี
รอบครึ่ง
1.5 ลม 2.2 สิ่งที่เรากำลังทำตอนนี้เรากำลังเลียนแบบหุ่นยนต์ที่พ่นรถในโรงงานผิวเป็นไง
ผิวก็เป็นผิวส้มส้มเล็กนะครับ
นี่คือมันเร็วขึ้น
ครับ
เร็วขึ้นอาจจะเห็นเป็นหลุมมากกว่าเป็นผิวส้มมากกว่า
ครับ เป็นผิวส้มมากกว่า
ผิวส้มมันกระจายมากกว่า
ครับ
แต่พอเราพ่นช้าเนี่ยผิวส้มมันจะเล็กแล้วมันจะเนียนๆแอบเนียนทีนี้เราก็ต้องมาเลือกดูว่า สมมติรถแต่ละคันที่มาแต่ละโรงงานไม่เหมือนกันนะ
ครับ
เราใช้เทคนิคในการเปิดลมเทคนิคในการเดินปืนเทคนิคในการปรับปริมาณโอเคคิดว่าวันนี้ช่างคงได้ข้อมูลที่ดี
อ่า
ทำงานได้สบาย
ครับ
สรุปว่าแบบไหนที่เราพอใจ
ก็พอใจก็คือแผ่นที่สามครับ
แผ่นที่3พอใจนะ
ครับ
ก็คือเริ่มพ่นสไตล์ปกติลม 2.2 บาร์ปริมาณแลกเกอร์น้อยลงนิดนึงให้เฮียดูเฮียชอบแบบไหนตอนนี้เฮียดูว่าแผ่น1
น้อยลง
2 3 4แบบไหนที่เฮียต้องการ
อยู่เคลียร์ใช่ไหมฮะ
ผิวส้มโรงงานอย่างที่เรารู้สึกกัน
อืมอืม ครับสามก็เนียนดีครับ
แต่ละแผ่นมีความหมายหมด
อืม อืม สามดีขึ้นเพราะหนึ่งสามเนี่ยที่ผมชอบ
สามดีขึ้น นี้ช่างเข้าใจเทคนิคการปรับปืนแล้วจะเป็น
ครับ
1.3 หรือ 1.4 ไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่เทคนิค นี่ปืน
ครับ
กับถ้วยนี้แถมให้เฮียให้ช่างได้ใช้
เออ ครับ
แล้วก็อันนี้ถุงมือตัวนี้ที่ใช้อยู่
โอ้ โห
ทนมาก
ครับ
สำหรับงานพ่นนะถือว่าใช้ได้ได้ครับ
ขอบพระคุณมากครับผมอ๋อโอเค
ไส้กรองก็แถมให้สำหรับตัวนี้อยู่แล้ว
ครับปืนดีแล้วเนี่ยเราก็ต้องหัดของเราด้วย
คิดว่าวันนี้เฮียคงพอใจกับการบริการที่เรามีให้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
หัด ครับ